มาแล้วพี่น้อง หัวลากมาแล้ว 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 มาชมกันว่า เลิกหัวลากไปแล้วพี่น้อง นี่ชอบเลยหัวลากพี่น้อง ดำเสร็จไปเลยนะครับนี่ ไม่ต้องถอดลูก ไม่ต้องต่อลูกครับ หลายวันแล้วไม่เห็นครับ hino 500 อันนี้บรรทุกทรายครับ เมื่อเช้านี้เอาหินมาพี่น้อง คนละพ่วงแล้วก็มาวิ่งทรายที่เชียงใหม่ครับ มาลงครับ วันนี้เห็นว่าจะเอาคันละสามพ่วงครับ ทรายวันนี้จะวิ่งได้คนละสามพ่วงมาครับ มาแล้วไปหนึ่งรอบแล้วครับ ใครมาก่อนก็ไปก่อน อันนี้รอบแรกครับ นี่ ทรายหิน 34 หินใหญ่ อันนี้จะไปนี่เลยหรือเปล่าครับ ลงไปนี่เลยครับ ลงมาแล้วครับ มาทีหลังแต่ว่าได้ไปก่อนแน่นอนครับ หัวลากเลย อ๋อ รถพ่วงออกหัวลากดำเลย โอ้ แต่ด่วนครับ สี่ปากครับด้านบน เอา ลื่น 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 เอา เอา ถอยก่อน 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 ถอยด่วนเลยครับ หัวลากถอยด่วน ถอยด่วน ไปได้ ไปได้ พ้นไม่พ้น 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 ไปลงไสมาครับ คือบ่เห็นลายมือครับ
ไปทางอันน้ำอูนไหมคะ นิคมน้ำอูน ทางสกลค่ะ
อ๋อ ครับ หัวลากนี่ดำง่ายนะครับ ไปเลย ดำแล้วบ่ได้ถอดลูก บ่ได้หยังเนี่ย เอ้า เจ้าก็มาหลายรอบแล้วเจ้า <laughs> เมื่อได้คนละสามป่ะครับมื้อนี้
น่าจะแมนค่ะ หินหนึ่งทรายสอง
ทรายจะไม่ได้สามอยู่ป่ะครับมื้อ
ไม่น่าจะมี
บ่ครับ เมื่อเช้านี่เอาหินยังมาครับ อ๋อ มาเร็วสนะครับซุมื้อเห็นตอนบ่ายนะมาลง มื้อนี้มาเร็ว โอ้เรานี่ตัวลงทางเหมือนกัน เราเนี่ยลงทางมา <laughs> เรารถคันนี้ลงทางมาเดี๋ยวใส่ <laughs> มาก่อนหมู่มาดำทาบักโดดเนาะเรายังบ่มาเถอะ นี่ครับ หัวลากมาทีหลัง แต่ได้ไปก่อนครับ โอ้ มันเอียงขนาดไหนครับถึงจะดั้มบ่ได้ในหัวลากเนี่ย
ขนาดจะลงเชิงนึงเลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าเคยเห็นน่ะ เขาเทบ่ได้บัดนี้ ดินมันบ่ไหลอะค่ะเดี๋ยวจะดำลงเลย
โอ
ก้ว่าเลยนะคะ
เห็นเขาเจ้าว่ามันดั้มยากว่าซั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะถ้าหินกับดินลงก็ไม่เป็นไร
โอ้ถ้ามันไหลมาเป็นหยังเนาะ
แม่ค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วครับหัวลาก มานี่แหละ ต่อลูกก่อนพี่น้องต่อลูกออกอีกดำเสร็จต้องต่อลูก วัยรุ่นวุ่นวาย มาเป็นคู่ทุกคันครับพี่น้อง มาเป็นคู่ทุกคันครับ นี่ โอ้ ราวไฟใหม่ๆหลอดไฟใหม่ๆตัวนี้ด้านบน ทรายเต็มแน่นอนครับวันนี้ครับ ทรายเต็มแน่นอน รอกันไหมครับรอกันไหมโอ้น่าจะรอกันก่อนครับไปพร้อมกันครับ อ๋อลงมาช่วยกันก่อนครับนี่แหละ ต่อลูกช่วยกันก่อนครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ เรียบร้อย มาอีกแล้วครับ มาอีกหนึ่งเที่ยว หัวลากสบายครับ ไปแล้วพี่น้อง มาอีกหนึ่งเที่ยวครับ นี่แหละพี่น้อง ชวดหัวลากพี่น้องหัวลาก โอ้ เต็มเลยวันนี้เต็มเลย พาไปดูสัญจะจะไปเกี่ยวข้าวที่ไหนวันนี้สัญจะ วิ่งผ่านบ้านผมไปครับพี่น้อง ไปกลับนะชั่วโมงครึ่งครับ ไม่นานนะพี่น้องไปประมาณ30 นาทีครับ ตามสัญจากเกี่ยวข้าวที่ไหนนี่